มาอีกแล้วพี่น้องนะคะ โอ้โหสำหรับคลิปที่ผ่านมาแอดมินก็ได้เว้าไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ว่ากันว่าตรงตรงเต็มเต็มๆนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนคือว่าตาดีมากสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง คือว่าตาดีแห้งคันเว้าเรื่องเลขนี่คือว่าตาดีอีหลีเนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับในวันนี้น้องอุ๋งอิ๋งกับบอสโจได้เดินทางไปที่ศาลเจ้าปู่กุดเป่งอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็พากันว่าคันเดินทางไปสถานที่แบบนี้คือว่าต้องมีเกี่ยวกับตัวเลขหลุดออกมาแน่ละพะนะพี่น้องแล้วนะคะ มันบังเอิญเกินไปไหมนะคะ คือว่าสำหรับทางด้านบอสโจยมนินทร์เพิ่นได้มีการลงรูปพี่น้องลงรูปนะคะ เป็นรูปถ่ายอุ๋งอิ๋งกับบอสโจแล้วก็มีภาพติดเป็น เอฟ ซี แฟนคลับที่ได้เดินทางไปเบิงเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วก็ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อพี่น้องนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับตาดีนะคะพากันว่า ศูนย์สี่ เต็มเต็มพนาพี่น้องแล้วเลข ศูนย์สี่ นี่มาแต่ไสนะคะ มันเป็นเลขหมวกของทางด้านเจ้าหน้าที่พี่น้องเพิ่นได้ใส่นะคะแล้วมันเป็นเลข ศูนย์สี่ อยู่เทิงหมวกเพิ่นนะคะแล้วก็พอดีเหมือนกล้องมันจะถ่ายไปติดพี่น้องนะคะ โอ้โห เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็พากันว่าเลขนี่ละจัดแท้ๆพนาพี่น้อง ศูนย์สี่ เต็มเต็มๆเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนพากันลุ้นอีกพี่น้องนะคะว่าทางด้านอุ๋งอิ๋งกับบอสโจ จะมีการจับลูกปิงปอง จะมีการล้วงไหไหมพนาพี่น้อง เป็นไปตามคาดพี่น้อง ทางด้านบอสโจยมนินทร์ได้มีการจับลูกปิงปองนะคะ ซึ่งสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็พากันว่า โอ้โหนะคะ คือมาคือมาจับช่วงเลขกำลังสิออกแท้พนาพี่น้องเพราะนะคะ เพราะว่าอ่าช่วงแบบนี้นี่นะคะ ทางด้านเจ้ามือเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกะพากันปิดเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็บ่เป็นหยังนะคะ สามารถซื้อได้นะคะ สามารถซื้อได้นะคะ โอ้ในเว็บแบบนี้ก็มีเนาะพี่น้องเนาะนะคะนั่นล่ะพี่น้องนะคะก็ถือว่าเป็น เป็นตัวเลขที่เอิ้นว่าสวยงามแล้วก็มันไปตรงกับตัวเลขที่อุ๋งอิ๋งได้เคยล้วงไหไว้เนาะพี่น้องเนาะเป็นตัวใดว่าตีก้อนนานี่สำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องก็ได้มีการจับลูกปิงปองเนาะพี่น้องเนาะนะคะงวดที่ผ่านมานี่เองนะคะน้องจับได้เจ็ดแปดเก้านะคะแล้วสำหรับตัวเลขที่ออกก็จะเป็นเจ็ดแปดกับเจ็ดเก้าเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วอ่าสำหรับตัวเลขที่ออกก็จะเป็นแปดเก้านะคะกับเจ็ดเก้าเนาะพี่น้องเนาะนะคะโอ้โหนะคะเรียกได้ว่าตรงๆเต็มๆเลยลาบันนี้สำหรับงวดนี้พี่น้องนะคะทางด้านน้องอุ๋งอิ๋ง เหมือนว่าน้องสิบ่ได้มีการล้วงไหพี่น้อง แต่จะเป็นทางด้านบอสโจยมนินทร์นะคะ คือว่าสำหรับบอสโจนี่เพิ่นกะรู้อยู่แล้วพี่น้องว่าสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นพากัน มีหวังมีลุ้นกับเรื่องพวกนี้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกะจัดไปอย่าให้เสียพี่น้องได้มีการจับลูกปิงปองนะคะสำหรับบอสโจจับได้ถึงสองตัวแล้วก็จับได้ถึงสามตัวพี่น้องนะคะเป็นตัวใดแน่วะติฟังดีๆ เตรียมปากกามาจดพี่น้องนะคะว่ากันว่าดนโดเทียเนาะพี่น้องเนาะบอสโจทีสี่เดินทางไปสถานที่แบบนี้แล้วก็ดนโดนเทียที่ว่าบอสโจสิมีการจับลูกปิงปองเนาะพี่น้องเนาะนะคะโอ้โห เป็นจังใดแน่ตอนนี้แดดส่องตาพี่น้อง แดดส่องตาแต่ว่าก็บ่เป็นหยังนะคะบ่เป็นหยังนะคะขอแค่ได้อ่านเลขให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ฟังกันบ่เป็นหยังพี่น้องแดดแย่งตาซ้ำนี่นะคะไม่มีผลกระทบอะไรเนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับตัวเลขที่บอสโจได้จับให้นะคะก็คือตัวใดแน่วตีเลขสองตัวที่บอสโจจับได้ก็สิเป็นเจ็ดแปดพี่น้องนะคะนี่เป็นจังไดไปตรงกับตัวเลขที่อุ๋งอิ๋งเคยได้ล้วงไหตั้งแต่งวดก้อนนั่นแล้วก็งวดก้อนนั่นอีกเนาะพี่น้องเนาะนะคะโอ้โหมันไปตรงเกินแล้วก็สำหรับสามตัวพี่น้องสำหรับเลขสำหรับเลขสามตัวนะคะจับได้สามศูนย์สี่โอ้โห มันบังเอิญบ่พี่น้องบังเอิญยังวตีบังเอิญไปตรงกับเลขหมวกที่ทางด้านเจ้าหน้าที่เพิ่นได้ใส่ก่อนหน้านี้แอดมินก็ได้อ่านข่าวไปนะคะว่าอ่าสองตัวเต็มสองตัวเต็มเต็มนะคะคือว่าศูนย์สี่เป็นเลขของทางด้านเจ้าหน้าที่ที่เพิ่นได้ใส่หมวกไปนะคะเป็นเลขศูนย์สี่เต็มเต็มแล้วบอสโจก็จับได้อีกสามศูนย์สี่พนะพี่น้องโอ้โหนะคะเรียกได้ว่า เอฟ ซี Fan Club ตอนนี้นะคะก็คือสีพากันไปเยือนนะคะพากันไปเยือนประเทศเพื่อนบ้านอยู่หละไปเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมือแรกนี้นะคะขอให้มือนี้โชคดีโชคหมานกันสู่ผู้สุขคนเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วก็ว่ากันว่าสำหรับนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็พากันว่าอุ๋งอิ๋งได้ล้วงไหบอน้องบ่ได้ล้วงไหพี่น้องนะคะเมื่ออุ๋งอิ๋งนี่คือว่าน้องก็บ่ค่อยอ่ามาในทางแบบนี้สักเท่าไหร่เนาะพี่น้องเนาะแต่จะมีเพียงแค่แฟนคลับ เอฟ ซี เท่านั้นที่จะอ่าที่จะหานะคะว่ามีตัวเลขไหนบ้างที่เกี่ยวข้องกับอุ๋งอิ๋งแต่ว่าน้องก็บ่บ่ได้อ่าบ่มักบอกแบบตรงๆดอกพี่น้องนะคะนั่นล่ะพี่น้องนะคะกับตามที่แอดมินได้บอกไปเดี๋ยวสิสรุปอีกที่นึงพี่น้องสำหรับเลขหมวกนะคะเลขหมวกของทางด้านเจ้าหน้าที่ที่ได้ใส่นะคะก็จะเป็นเลขศูนย์สี่นะคะสำหรับบอสโจจับได้เลขสองตัวก็จะเป็นเจ็ดแปดนะคะสำหรับเลขสามตัวที่บอสโจจับได้ก็จะเป็นสามศูนย์สี่พี่น้องนะคะนั่นล่ะพี่น้องกะถือว่าเป็นตัวเลขที่สวยงามมากๆคันห้าไปออกทางประเทศเพื่อนบ้านจริงๆนะคะโอ้โหกะ ว่ากันมาแรกนี่มีโอกาสนะคะมีโอกาสที่ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิพากันเฮตึมเนาะพี่น้องเนาะนั่นละพี่น้องกะขอให้มื้อนี้นะคะหลายคนโชคดีโชคมันกันไปเนาะพี่น้องเนาะคันห้าออกอีหลีนี่คือว่าได้ออกข่าวเลยเด้ก่อนหน้านี้พี่น้องเห็นบ่นะคะบ่ว่าสิเป็นช่องข่าวสื่อข่าวช่องใหญ่หลายช่องพี่น้องนะคะพ่อเลขออกตามที่บอสโจได้ล้วงไหไปเป็นจังใดจนได้ออกข่าวเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เชื่อว่าสำหรับบอสโจเพิ่นก็คือสิซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่เนาะพี่น้องเนาะนั่นนั่นล่ะพี่น้องนะคะสำหรับมื้อนี้ก็ว่ากันว่า เป็นอีกหนึ่งวันที่ เอฟ ซี แฟนคลับสิพากันลุ้นเนาะพี่น้องเนาะปกติหลายคนก็สิพากันว่าไปลุ้นใส่พุ่นละในวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่านี่ละพ่อทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งกับบอสโจได้เดินทาง ไปจับลูกปิงปองถึงมองถึงบอลขนาดนี้นะคะหลายคนก็พากันว่าไม่พลาดหรอกนะคะสำหรับ อ่าทางประเทศเพื่อนบ้านเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแรงนี้ก็ขอให้เป็นมือที่ มีเฮเนาะพี่น้องเนาะมารอฟังกันนะคะต้องออกต้องออกอันใดอันหนึงละไปเนาะพี่น้องเนาะว่ากันว่าสำหรับต่างประเทศนี่มีหลายประเทศด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะก็ขอให้มื้อนี้นะคะโชคดีโชคมันกันสุขผู้สุขคนเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าแอดมินก็บ่ได้ว่าอยากสิสนับสนุนให้ เอฟ ซี แฟนคลับมาในทางแบบนี้ดอกเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า ก็คือจังหวัดนั่นล่ะพี่น้องนะคะ เข้าแล้วออกยากสำหรับเรื่องพวกนี้สำหรับเรื่องแบบนี้นี่คือว่าเข้าแล้วออกยากเนาะพี่น้องเนาะนะคะกันถ้าหลายคนนะคะเพิ่นคือว่าเพิ่นกะมักตั้งความหวังไว้กับเรื่องแบบนี้อยู่แล้วเนาะพี่น้องแต่แต่ว่าก็อยากสิบอกไว้อยู่นะคะสำหรับอ่าการซื้อเลขก็ถือว่าเป็นการเสี่ยงโชคชนิดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนะคะเสี่ยงโชคนี่หมายถึงอย่างไร หมายถึงว่าสิออกตามที่เฮาซื้อหรือว่าอาจสิบ่ออกตามที่เฮาซื้อก็ได้เนาะพี่น้องเนาะนะคะเพราะฉะนั้นนะคะแต่ว่าก็คือจังหวะล่ะพี่น้องนะคะ ให้มันได้ลุ้นนะคะเชื่อว่าหลายคนก็พากันว่าได้ลุ้น บ่ถือก็บ่เป็นหยังพะนะพี่น้องบ่ถือก็บ่เป็นหยังขอแค่ข่อยได้ซื้อบางคนคิดแบบนี้ก็มีเนาะพี่น้องเนาะนั่นล่ะพี่น้องการแล้วแต่นะคะความสุขไผความสุขมันเนาะพี่น้องเนาะนะคะฟ้าวซื้อนะคะฟ้าวซื้ออ่า หลายคนก็พากันว่า มื้อนี้ล่ะนะคะข่อยสิเป็นเจ้พะนะพี่น้องก็ขอให้มื้อนี้ หลายๆคนสุขสมหวังนะคะ แต่ว่ามีคาถาคาถาหนึ่งพี่น้องที่อยากให้หลายคนได้ท่องนะคะ แล้วประสบความสำเร็จ แล้วต้องคนคนนั้นนี่ต้องคิดดีทำดีนำเด้นะคะ คาถายังบ่ติอุ๋งอิงอุ๋งอิงอุ๋งอิงพี่น้องนะคะ นี่เป็นจังใดเนาะพี่น้องเนาะนะคะนั่นล่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้เป็นจังใดแน่นะคะสำหรับอ่าว่ากันว่าบรรยากาศนะคะอยู่ที่ศาลเจ้าปู่กุดเป่งโอ้โหครึกครื้นมากๆพี่น้องอุ๋งอิงสมกับเป็นดารา เอฟ ซี แฟนคลับเดินทางไปต้อนรับน้องนะคะไปส่งกำลังใจให้อุ๋งอิงคือว่าโอ้โหล้นหลามแห้งเนาะพี่น้องเนาะสมกับเป็นซุปตาร์จริงๆนะคะนั่นล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็เข้ามาสวัสดีค่ะ